เกือบหล่อครับผม วันนี้ก็มาใส่อะไหล่แต่ง เจ้าสีเหลืองครับ ตัวเป็ดอีกเขามาเร็วครับผม อ่า มาดูมาชมครับ ของคุณหน้าใส่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปของคุณหลังครับ ตอนนี้ช่างก็เพ้นลาย ด้านท้ายอยู่ครับ ไม่ทราบว่าภาพชัดดูได้หรือเปล่าครับผม โอเคพี่อันครับ เดี๋ยวมาดู ด้านท้ายครับว่าช่างเขาทำอะไรกันครับ เสียงก็อาจจะหนวกหูหน่อยครับ ความฝันของผมโอ้นี่ครับดูด้านท้ายครับ แต่มีเม็ดแต่มีแค่โมเดลรถอ๋อ สู้ๆครับเดี๋ยวฝันก็เป็นจริงครับผม ตอนนี้ที่อู่เรามีอยู่สี่คันครับ ที่โกดังตอนนี้แล้วก็ ต่ออยู่อีก หลายคันอยู่ยังไม่ได้ไปเอามาใส่อะไหล่แต่งครับเร่ง ที่จะส่งออกสิ้นเดือนนี้ก่อน ทีมงานสวัสดีน้องก้อยเด็กพิจิตรครับผม ภาพดูได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้มีช่างสีช่างไฟ ช่างติดฟิล์มช่างเอคืนนี้วุ่นวายครับ เร่งส่งงานให้ลูกค้าครับผม
ของพี่รักสู้ของชินได้บ่สู้ตากบได้บ่ ตากบโดนทีเดียวเองเราอ้า แกนี่
เอ้ย
เก็บไปเก็บ ทำหดเลยเท่าชุดมวย นี่กล้าแต่ที่เลยเอาเก็บไปจริง นะ นะหรืออะไรก็ไม่รู้ มวยหรือเปล่า ฮะ เอามา มาไหมครับ ฮะ
ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าเอ้ย
เอาเต้ เอาเต้เต้เอาเก็บไว้
ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบเก้าสามสิบน่าจะส่งประมาณสามคันครับ
เอาผมผมผมใส่ยังลอก
เสียงความนะครับตอนนี้
โอ้โอ้ร้อน
เออ
เอาน้ำร้อนมาใส่
ละเลือดรอ ทะลอกเหมือนเหมือนนางกบเลย
แต่ก็ดู หนังขาวเลย เอาตัวเลยแล้วหูเลย
<laughs>
โอ้ยขาวเลย
เนก้าสองร้อยสิบเทอร์โบยังอยู่ไหมขายแล้วครับ ยังเอ๊ะไม่ใช่สองร้อยสิบสองร้อยสี่ครับหก เค ครับเป็นคอมมันเร็วครับ ตอนนี้น่าจะ กำลังทำสีกระบะอยู่ เดี๋ยวดูช่างทำลายครับ นี่ดูฝั่งนี้ ลายภูเขาไฟฟูจิครับ จัดให้หล่อๆไปเลยครับ ลูกค้าบ้านกรวดครับผม โอ้อะไรก็ลิงวะ ก็ลิง นุ้ย ไอ้ตัวก็ลิงสัน ไอ้จักสัน ได้ปลาลิกซิต
โอ้ดิเดินโดนในที่ลับ
เอานี่เนี่ย โอ้มีเมฆด้วย นี่ลวดลาย เสียงอาจจะดังไปหน่อยครับอาจจะรบกวนหน่อยนะครับผม ใช้กระดาษเป็นลวดลายครับตัดเว้าตัดโค้ง ต้องมีศิลปะนิดหน่อยครับ <laughs> เสร็จตอนไหนครับ รินลดาสมสกุล คันไหนครับผม คันไหนนอ แก้วแก้วแก้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีณัฐวุฒิครับผมที่นำน้ำชาน้องโบ๊ท เอฟ ซี จากสังขะโอโอเคครับผม สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ก็ กำลังทำสี ลวดลายท้ายครับภูเขาไฟฟูจิครับผม นี่ งานเร่งงานด่วนลุยกันกลางคืนครับวันนี้มีทั้ง มีทั้งช่างสี ช่างเอ ช่างติดฟิล์มช่างเดินสายไฟ พร้อมกันทุกคนเลยครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่เลิฟสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปดูช่างเอกันช่างติดฟิล์มที่ไหนครับ โอ้ช่างติดฟิล์ม นี่ช่างเจ้าครับจันเจ้าเอครับผม ติดฟิล์มโดยระบบไฟ ฮะ ทีนี้ก็ช่างไฟครับ ช่างดุกดิกไฟตลับครับ อยู่ด้านบนครับผม นี่วันนี้มีทุกช่างเลยครับ งานเร่งงานด่วนครับ นี่ ขึ้นนั่งอยู่บนเดินระบบไฟครับ งานหนักครับดุกดิกวันนี้ต้องเร่งอีกประมาณ สองสามคันครับช่างดุกดิกมาแล้ว รีบส่งครับผม ต้องวิ่งดินครับต้องขับรถขนดินด้วยครับแล้วก็ต้องมาเดินสายไฟครับ นี่ก็ลูกค้าอยู่ลำดวนนะครับ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ส่วนคันนี้ก็ จังหวัดอุบลครับ เจ โอ เจ็ด อี Common Rail นะครับ คันนี้ก็ เจ โอ เจ็ด อี Common Rail ครับ แล้วก็ ส่วนคันนี้เป็น เจ โอ แปด อี Common Rail ครับกระแส Common Rail มาแรงครับตอนนี้ ส่วนตอนนี้ก็ Turbo Cop หก เอส เค หนึ่ง สองสี่ ศูนย์เหมือนกันครับ อยู่ไหนครับพี่เลิฟตอนนี้อยู่บ้านตะมาดพวงครับ บ้านกะวันนะติดบ้านกะวันนะเลยแยกน้องยาวมานะ พี่ไปดูรถอะไรครับพี่ คันไหนเนาะ ภาพชัดหรือเปล่าเนาะ คันนี้ก็ ติดตั้งว่าฝุ่นเสร็จไปแล้วครับด้านหน้าครับ เหลือด้านหลังพอดีให้ช่าง ทำสี ท้ายอยู่ครับ เพ้นลายอยู่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับของฝุ่นใส่เสร็จแล้วข้างด้านนี้ นี่ หมวกนอกครับแท้นอกครับ ทรงจั่วนะครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ แม่ครัวย่างอะไร แม่ครัวย่างอะไรแม่ครัว แม่ครัวได้อะไร แม่ครัวย่างหมูครับ แม่ครัวแม่ครัวย่างหมูครับผม เจ๊อะเจ๊ คันนี้จะออก ม่วงเอ้ยไม่ใช่ออก ชมพูออกทองทองนะครับ ออกแนวสีสีเหลือบ ออกสีร้อนแรงหน่อยนิดนึงครับสีหวานกับสีร้อนแรงครับแต่ก็ดูสวยดีครับสว่างตาดี พอดี สถานที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับนี่ด้านหน้านี่มองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับ รถเสียอันคันไหนครับพี่เลิฟรถเสียอันโอ้ เสียอันยังไม่ได้โตโตส่วนมากจะโตรถให้ลูกค้าครับ ยังไม่ได้โตเลยนะครับลูกค้าช่วงนี้จองเข้ามาเยอะมากเลย รถที่มาอุบลอำเภออะไรครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับจำไม่ได้เห็นว่าเป็นอุบลครับผม ไม่รู้อำเภออะไร อันนู้นอำเภอหนู
อะไร
รถอุบลนู่นอำเภอ
มาดู
อำเภออะไร อำเภอเมืองอ๋ออำเภอเมือง ไม่รู้ว่าอำเภออะไรอำเภอเมืองครับอุบลอำเภอเมือง ในเมืองเลยเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ นั่งเลยสงสงเงะเลย นี่รูบคอป เดี๋ยวรอทำสีหัวแล้วก็ย่นช่วงล้อต่อดำเลยครับคันนี้พี่มากับเสียอันบอกครับ อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเสียอันครับผม โอ้เบาๆเสียงหน่อยลูกพี่ บ่จะตักดิว
นี่
เออได้ครั้งเลย
ใครกินลือ
มาดูช่างก่อนช่างดุกดิก กันต่อครับ
พลึกปัญญาเรากันมาไหม
เงียบเงียบแต่ร้ายครับ
พลึก
ไม่ได้เอามา
ปัญญากันมาไหม
ลืมอยู่
ฮะ
มันจะโมเต้กึดเด็กนี่เท้าจึงมาให้พลิกเรากันมา มันมีอีกคู่หนึ่งใช่ป่ะ
ดาวดาวเลยว่า
ฮะ เป็นไร อ๋อ
เขาเร่งเขาเร่ง
กลัวมันเอาออกไปอย่างนี้นะ ใช่ครับ สวัสดีครับเสียโต จะเสร็จเร็วไหม จะเดินอะไร
เป็นเป็นแบบนี้แต่รถ
จะเดินอะไร เดินไฟเดินอะไรเสร็จก่อนบ่
ผู้ชายตามล่าหิน
อ๋อ
เปรียบผู้ชายเลย อ้าว ไม่ใช่มึง เฮ้ยผู้ชายตามเก็บแต้ม เลิกแล้วเลิกแล้วเออทั้งคืนอยู่ ของเองเป็นไรของเองนี่ ไหน อะไรไอ้ที่กระดาษวะคนไหนโอ้คนไหนวผมไปขายแล้วกระทืบหมู่บ้าน
คนใหม่ล่าสุด อ่าก็มาไม่หรอกอ๋ออ๋อ
เจอตากบทีเดียวติดใจเลยร้องติดตามเลยแบบ
ฉีดไงไว้ทางไหนไม่ทำมันดิ
ไม่พี่รัฐต้องไปฝังมุกก่อน เข็มแทงผมนี่พี่จะเอาลูกอะไรเดี๋ยวเอาลูกซิกฟองอะไรใหญ่
นั่นไม่คิดก็
เกลียวฟองลูกแก้วฟองใหญ่
รู้ไม่จริงไงเนาะ
นอกจากเลิกก่อนจะฉีดต้องฝังมุกก่อนเนาะ
ยามีเป็นเงาที่เราเอาเราให้
เอามาฉีดไป
เอา
ให้จบคืนนี้เลยไป
แต่แต่แต่นี่ใบใบมีโกนไปโกนหมอยออกก่อนเดี๋ยวหมอยดึงไม่ได้เดี๋ยวมันเละ
ไม่รับทุกยาวเราวะ
ฮะเดี๋ยวต้มให้ให้รอเลย
นั่นคือเรา
อะไร
เดี๋ยวผมเอายาแล้วกันเดี๋ยวตรงนั้น
ไม่ใหญ่อยู่นู่น
จริงไหมล่ะ
แล้วฉีดเข็มใหม่หรอเข็มใหม่เข็มเก่า
เข็มไหมแล้วมีเข็มเราไอ้เข็มเก่าเคย
ทำไมแล้วเนาะผมเอามาตั้งสองสามอัน
ไม่ใช่เข็มไอ้เจ้าฉีดก็ไม่ได้ผมฉีดอ่ะ
ติดกันบ่ ได้
โอ้แต่ถ้าเข็มผมฉีดนะ มันลงกระถาไว้เรียบร้อยแล้วโอ้จงรักจงหลง
ว่าจักรยานหาย
จักรยานนี่
แล้วมอไซค์จอดอยู่กลางถนนไม่ใช่อยู่
เดี๋ยวไปเอาให้ จริงไหมล่ะ
มีเข็มไหมอ่ะ
นี่
เข็มในถุงมันไม่เข็มไม่ซื้อมาเป็นเจ้าซื้อมาเป็นเข็ม
ต้องเข็ม
เข็มฉีดไปเข็มเดียวเอง มันมีเข็มหนึ่งอยู่ในถุง
เจ้ามันชอบนี่มันชอบฉีดไอ้เข็มนี่
เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
โอ้
เจ้าโชว์เต็งนะ
ฮะ
โชว์สรรพคุณเลยดูเต็งนะ
ไม่อยากโชว์แล้วแต่แต่ละต้องวิ่งฝังมุกตามนี่
ไอ้ห่า
ขี่รถจะเธอซีนะ จะซีรุ่งเลย
มาสว่างเลย
ปุ๊บนี่ใหญ่ปุ๊บปั๊บเลย
แน่น้องพร้อมท่า
ตีสวานี่ไงบอกแล้วมันบอกสวานซี นี่นู่นไหน
จบเลย
นี่ฉีดฉีดไปฉีดมาเข้าเส้นเลือดฉีด
จบเลย เดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวจะไปเอายาให้ตรัสก่อน
ตั้งเลยเจ้า
โอเคครับเดี๋ยวจบแล้วก่อนนะครับผมสวัสดีครับ จับไปไหนครับ เดี๋ยวเอายาให้แป๊บหนึ่งเด้อ